สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ
ถ่ายปกไว้ยัง
ถ่ายแล้ว
ตายแล้วไง
อ๋อถ่ายแล้ว ขอโทษขอโทษเอาเตย
ไง
มึงเบลอมากเฮ้ยเหนื่อยวะ
ค่ะ
จริง
ยังไม่หายเหนื่อยเลยเพราะดูต่อทุกคน
เออมากับ
สนุกมาก
ถังซานหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
เก่งมาก
ใช่
เออ
อยากดูต่อแล้วทุกคนมันค้างอ่ะมันก็เลย
ลุ้นมากใครจะมาช่วยเขา
ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วแปะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆมี
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
Membership ได้ดูสี่ตอนรวดเลยจ้า
ตั้งแต่วันจันทร์ตอนเที่ยงทุกคนแถมยังมี Super Thanks อุ้ยพี่ด่าสะใจมากเอาไปเลยห้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ เออ
เออแล้วก็
ใส่ไป
ยี่สิบบาทก็เอา
หนึ่งพันบาท
แล้วก็ขอบ
จริงๆยี่สิบบาทก็เอาแล้ว
แล้วก็ขอบคุณ วี ที วี ด้วยนะ
ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากจริง
ขอบคุณมากจริง
โอเคค่ะ
ไม่มีวี ที วี ไม่มีพวกเราเลย
จริง
ๆไปค่ะ
จริง
ไป
ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ด
คราวนี้เรามาจำชื่อพี่เขากันเถอะ
ไม
เออหมิงหมิงเออ
่
เออหมิงซื่อหมิง
เต้าหมิงซื่อ
หยุด
อ่ะ
เออมึงอยากรำลึกความหลังอะไรกันเออมึงรักกันมากไอสัตว์ตายกัน
ยังไม่ย้ายยังไม่ออกไปจากใจเธอ อีดอก
หรือมึงวายอยู่เนี่ย
ไปแล้วรีบ
นั่นดิ
วายไหมคู่วายแน่เลย
วายไหมอ่
วายแน่
อ่ะ
ะ
เลยอ่ะ
เขาอยู่ด้วยกัน
กูว่ากูมีกลิ่น
เออเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดไง
เนี่ยเนี่ยดูดิ
อีนั่นเป็นควีนด้วยเห็นปะ
ครึ่งชีวิตไง
อืม
เออยังไงอ่ะอยากตอมใจตายไหม
คู่จิ้นเหรอ
น่า
ตายได้เลยนะไม่ติด
เออใช่อยากตอมใจตายไหมตายเลย
เพียงชั่วพริบตาโลกมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไปมากมาย
อ่ะเพออีดอก
อีกหกสิบปีข้างหน้าหวังว่าเจ้าจะเลิกนิสัยขี้บ่นนี้ได้สักที
อุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
แสงดอกเบญจมาศทำลายพื้นดินบุหงาโปรยปลาย
วายชัวร์
มานพทุกระทม
จริง ทำเพอด้วย
หืม
แต่กูไม่สงสารมึงหรอกนะ
จริง
มึงทำไว้เยอะ
อยากตายตามรีบตายค่ะ
โอ้
เหมือนจะมา
เอาไว้
แล้ว
แค้นเหรอ
จับเป็นจมาศ
แค้นนะดิก็ฆ่าคนที่เขารักเหมือนกันแหละ
เจ้าทุกคนโจมตี ถังซานอย่าคิดว่าจะรอดพ้นเงื้อมือข้าไปได้
มันยิ่งแค้นเนาะ
เออ
ถังซานคนเดียวจะไปไหวได้ยังไง
เฮ้ยมันเหมือนโดนลุมอ่ะ
เป็นแบบราชธินานามกันทั้งนั้น
หมาหมู่ด้วยพวก
แล้วเราจะไปไหว
ทักษะวิญญาณที่
มึง
หรอ
ห้าอัศนีระเบิดพิฆาต
เจ็บคอมากปะเสียง
ตายซะย่า
โอ้ย
อย่าพลาดท่ามันนะอย่าพลาดท่า
โอ้ย
โอ้ย
มันนะถังซาน
โอ้ย
โอ้ย
ทักษะวิญญาณที่ห้าน้ำกระลวงกระโดง
โอ้ ย
ว้ายตายแล้ว
แตกอีกแล้วโอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้มาช่วยที
ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้อีก
โอ
ตามมา
้ย
มึงถังซานเริ่มแบบเป็นร่างน่วมอีกแล้วอะ
ที่บ้านอสูร เจ้าจะต้อง
อืมกูรับไม่ไหวแล้วนะทุกคน
ชดใช้ด้วยชีวิต
ถ้าเขาจะแบบวิญญาณแตกอะไรอีกอะ
โอ้ย
โอ้ย
ใครก็ได้
สักคนปรากฏตัวหน่อยดิไม่
มาเร็ ว
ถังซานเจ้าไม่รอดแน่
ไหวแล้ว
ทักษะวิญญาณที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ
ปั๊บว่า
ทักษะวิญญาณที่แปดเพลิงมังกรทลายสิ้นอัศนีบาดเปลืองอนุภาพ
อ๋อ
ๆอะไรเนี่ย
ปวดใจว่ะ
ตีโอ้แต่ว่าตีศูนย์บางทีเขาก็มาช่วยตอนที่
ทักษะวิญญาณที่เก้าเศษจอกเบญจมาศทำลายทั้งพื้นดินบุหงาปลอยปลายมานพทุกระทม
ถังซานขับขันอยู่นะ
มาอีกแล้ว
อีชื่อมึงยาวแท้
ต้องต้านให้ได้ เพื่อจะได้ถ่วงเวลาให้พวกต้าหมิงหนีไป
ตามิง
ไงต้าหมิงซื่อหมิงเหรอ
ไม่มีเออเลยสักคำเดียว
โอ้ย
ทักษะที่มาพร้อมดวงจิตแห่งเทพสมุทรเอกภพทะลวงมาร
อ้าว
ช่วยด้วย
ไม่ไหว
โอ้ยเขาต้านได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าพลังเขาไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้ยกระดูกหักกระดูกแตกโอ้ย
ย
ไม่มีใครมา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
บัดซบ
ใครใคร
ยังมีแรงโต้กลับอีกงั้นเหรอ
สี่ศูนย์
โอ้
โอ้ยไม่ไหวแล้วร่างลูกกูแหลกหมดแล้วเนี่ย
เราล่างถึงกระดูกอยู่ไหนแล้วลูกหมิงแล้วแล้ว
พามาได้ไกลประมาณนึงไงต่อ มาอีกแล้วเหรอ
สู้หนึ่งต่อห้าถังซานจะรอดมาหรือเปล่า ต้องโทษพวกเราที่เป็นตัวถ่วงท่าน พี่เสียวอู
จะสละให้เสี่ยวอู่ปะเนี่ย
ท่านอย่ามัวเสียเวลากับพวกข้าอีกเลย รับต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หมื่นปีนี้ไปเถอะ ท่านกับถังซาน
อืมต้นวิญญาณเอาไปฟื้น
แล้วก็หนีไปจากที่นี่ ต้นวิญญาณจะทำให้จิตวิญญาณของท่านมั่นคงขึ้น ตอนคืนชีพจะยิ่งมีโอกาสสำเร็จ
อืม
ที่เจ้าต้องเปิดเผยตัวก็เพราะตามหามัน ตาหมิงเออหมิงข้าไม่มีวันทอดทิ้งเจ้า เราจะ
อืม
ต้าหมิงเออหมิง
หนีออกไปด้วยกัน
เนี่ยมีเออแล้วมั้ย
พี่
ต้าหมิง
ท่านต้องรอดมาให้ได้
ต้าหมิง
โอ้ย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 
หมิงหมิง
อาวุธเทพร้ายนัก
ทำยังไงดี
มีหน้าตอนผู้ทำพิธีปะทะมันถึงเสียเปรียบตอนอยู่ที่เมืองซีหลู
ต้านการโจมตีของสี่ยอดพรหมยุทธ์ได้ร่างกายมันถูกฉีกออกไปชิ้นๆข้ารับปากเสียวอูว่าต้องออกไปให้ได้ ตอนนี้ต้าหมิงเออหมิงคงหนีไปได้แล้ว
เฮ้ย
เอาเถอะพลังยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย ใช้กระบวนท่าสำคัญได้ถ้าโจมตีโดนนางก็จะใช้สมุดคุ้มกายาพรางตัวหนี
โอ้ย
ถังซานไม่ต้องฝืนแล้วล่ะ
ไปได้
หากไม่ใช่เพราะมีอาวุธเทพแล้วก็ เจ้าคงตายตั้งนานแล้ว ให้การโจมตีครั้งสุดท้ายของข้าปลดปล่อยเจ้าไปเถอะ
โอ้
เขตแดนมรณะ
ทรมานมาก เขตแดนมรณะมีทั้งพิษร้ายแรงและการสยบจิตวิญญาณการโจมตีครั้งนี้จะต้องทำให้สำเร็จแสงแห่งเทพ เกิดอะไรขึ้นแสงสีทองของตีศูนย์เทพสมุทรทำไมข้าตัวชาทำไมหันมาเล่นงานข้าล่ะ
แสงสว่างรุนแรงมาก ไม่คิดว่าจะสะเทือนจนเขตแดนมรณะพังถอยก่อน
น่าจะมีคนมา
อุ้ย
ใช่
เรียกมาแน่เลยอ่ะ ตายเพิ่มได้ไม่ติดตายเพิ่มได้
อุ้ย
อุ้ย
เขาเหรอตัวเขาเองเหรอ
เขาขึ้นไปเองเหรอ
พลังจากเทพสมุทรปะ
อืม โอ้ my god
โอ้ย
เทพสมุทรมา
นี่มัน
มันมาจริงอ่ะมาจริง
เออแต่ว่าถ้าได้เหมือนชอบมาตอนที่แบบคับขันจริงๆนะ
อืมเทพสมุทรมา
ภายในหมอกสีทองนี้ เขตแดนมรณะและพลังจิตของข้าถูกข่มไว้จนปล่อยไม่ได้
ตายตายไปเลย
ข้าเพิ่งรู้สึกว่ามีลมปราณที่คุกคามเอาชีวิตข้าได้เป็นครั้งแรก นั่นคือตราของเทพสมุทรที่ทิ้งไว้บนโลก ถ้าเช่นนั้น เขาคือผู้สืบทอดที่เทพสมุทรเลือกสินะ
เออ
ข้าจะบุ่มบามไม่ได้
โหแล้วถ้าเป็นถังซานเมื่อไหร่อ่ะ
ถังซาน ข้าบุกฝ่าโลกพรหมยุทธ์ใต้น้ำหลายพันปี
ก็มีพลังพอที่จะชนะมันแล้วเนาะ
สุดท้ายจึงได้ครองบัลลังก์เทพสมุทร
อืม
สิบสามสุวรรณตรีศูลที่ข้าคิดค้นขึ้น
อืม
ไร้พ่ายทั่วแดนสมุทร
ไหลพาย
ถ่ายทอดสามตรีศูลแรกให้เจ้ากระบวนที่หนึ่ง
นี่เกิดน้ำ
คลื่นลมไร้สิ้นสุด
โอ้
เฮ้ยเขาได้เรียนรู้
สอนสอน
สอน
กระบวนท่าแปลกประหลาดมาก วงแหวนทั้งหมดดูเหมือนจะยุ่งเหยิงและระเบียบแต่ราวกับว่าวงแหวนพวกนั้นมีดวงตาพร้อมใจกันมุ่งตรงไปปกคลุมเป้าหมาย
คิดว่าข้าจะไม่มีทางเอาตัวรอดเหรอทักษะที่หกบาดแผลนิรันดร์
บาดแผลนิรันดร์คือหนึ่งในทักษะโจมตีที่รุนแรงที่สุดของฝ่าบาทหากโดนเข้าแล้วก็บาดแผลจะลุกลามไม่มีสิ้นสุดต้องใช้พลังวิญญาณมาต้านเท่านั้นงั้นมาลงมือพร้อมกันช่วยฝ่าบาทโจมตีมัน
ต้านการโจมตีจากบาดแผลนิรันดร์ของข้าได้ง่ายๆ
ข้าไม่เคยเห็นพลังที่ทรงอานุภาพนี้มาก่อนเหมือนใช้น้ำทะเลชำระล้างสิ่งสกปรกไม่คิดว่าจะต้านการโจมตีของเราได้ง่ายถึงเพียงนี้
นี่ก็คือทักษะเทพไม่ใช่เป็นกระบวนท่าง่ายๆแต่เต็มไปด้วยพลังคลื่นมหาศาล
โหโคตรเท่เลย
เลิศอ่ะ
คลื่นลมไร้สิ้น
โหถ้าถังซานใช้มันเท่ตาย
โจมตีเป็นหนึ่งทักษะควบคุมหนึ่งเดียวในสิบสามสุวรรณตรีศูลเป็นทักษะควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุดหากถูกตรึงแล้ว
นี่ท่านกำลังสอน เฮ้ย ควบคุมเลยค่ะ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใดจะหยุดนิ่งภายในแปด
ฝ่าบาทระวัง
ต้องระวังไว้ก่อน
วินาที
ว้าว
แปดวินาที
มีปีตกสลับกายแท้ของวิญญาณยุทธคู่ได้ทันทีเลยเหรอเนี่ย ถ้างั้นข้าก็น่าจะทำได้เหมือนกัน
ทักษะที่เก้า
ต้องทำได้แน่นอน เอาแล้วโดนควบคุม
เออ
ทักษะควบคุมแข็งแกร่งมากผนึกพรหมยุทธ์ระดับสูงกับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้ในคราวเดียวแปดวินาทีทำอะไรได้ไม่น้อยเลย
อืม
ดูอีก
เขาสอนเหมือนสอนลูกอ่ะ
สามสุวรรณตรีศูล
จริง
ว้าว
กระบวนที่สอง
เอาหน่อย
มึงจะตายที่นี่เลยปะ
รอยหักพันปี
เอาหน่อย
เอายังไง
ว้าวมีตัวอะไรมาเหรอ อะไรพันปีนะวาน
วาน โอ้ยเขาเขาสอนมาสอนพลังถังซาน
ใช่เพราะว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาต้องมาเรียนรู้พลังจากตีศูนย์ด้วยปะ
ใช
หนึ่งในเคล็ด
่ เลิศ
ว้าว เขาเปลี่ยนป่าให้กลายเป็นน้ำ
จริงแล้วมันเท่มากเลยเนาะ
ที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆทั้งอดีตและอนาคตมีเพียงหนึ่งเดียว
สิบสามสุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่สาม
โอ้ย
หนีไปไร้กลับ
หนีไปไร้
การควบคุมแปดวินาทีคาดว่าการโจมตีที่สามนี้จะทำให้
อยากให้มันบาดเจ็บบ้างอ่ะเออ
แตก
สลายเลย
บ้าบา
ฮะ
นี่คือทักษะเทพ
ตอนนี้เจ้ารีบหนีไปเร็วเข้า
ปีปีตรงตายแล้วนั่นเหรอ
ไม่น่า
ใช้สามกระบวนท่าแรกให้ชำนาญจะปกป้องตัวได้หากเจอคู่ต่อสู้ระดับเทพเวลาในการจำกัดของคลื่นลมไร้สิ้นสุดก็จะลดลงแต่จะไม่น้อยกว่าสามวินาทีจำเอาไว้
ขอบคุณท่านเทพสมุทรที่ช่วยเหลือข้า
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร รอเมื่อเจ้ากลายเป็นเทพสมุทร จะเป็นเวลาที่ต้องเรียนรู้ทั้งสิบสามกระบวนท่า
ถังซานจะไม่ทำให้ตาตีสูสีทองเสื่อมเสียเกียรติ
แค่สามก็เวอร์แล้ว
ที่พลังไม่พอ
โอ้ย
ต้าหมิงเอ้อหมิงจะต้องอดทนให้ได้
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
ถังซานถึงเจ้าจะหนีไปได้ก็ช่วยสัตว์วิญญาณแสนปีสองตัวนั้นไม่ได้หรอก
อย่ามารู้ดี
สารแน่
เอา
จบอีก ช็อตว่ะ
เดี๋ยวไปต่อสองหนึ่งสองจ้ะ
ตอนที่สองร้อยสิบสอง
อุ้ยคู่ อ๋อฝั่งนี้มีแค่หนึ่ง
ค้อนกับย่าง
ค้อนกับย่างคลาม โอ้ยจะไหวไหมอ่ะพี่จะไหวไหมอ่ะ
เขามีอะไรให้ถอนพิษไหมนี่
นั่นน่ะดิ
โอ้ยล้มแล้ว
ตาหมิงเอ้อหมิง
อุ้ย
หา
ยังไม่เลิกตามมาอีก
อะไรอ่ะ
แม่มึงไปแล้วนะ
แมงมุมปีศาจของปีปีตรงยังหาเจออยู่ดี
โอ้ย
มาซะเยอะ
และเสียงอู่เขายังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ตาหมิง
โดนกัดอ่ะ
อูรีบหนีไป
โอ้ย
ห่วงเรา
ถึงตายก็ไม่มีวันทิ้งพวกเจ้า
โอ้โอ้ฟังจะมาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อย่ามาทำคนของโก้ เอาไปเลย เอาหมดแรง
พี่ท่านบาดเจ็บหนัก
ไม่เป็นไรข้าหนีมาได้แล้วแต่พวกมันต้องไล่ตามข้ามาแน่ เราต้องรีบหนีไปจากที่นี่
แต่ว่าตาหมิงกับเอ้อหมิงไม่ไหวแล้ว พวกเจ้าต้องอดทนด้วยนะข้าจะช่วยเจ้าเดี๋ยวนี้
อยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
พี่เสียวอู พิษร้ายของจักรพรรดิแมงมุมกัดกินจิตวิญญาณพวกเราแล้ว ท่านอย่าเสียแรงเปล่าอีกเลย
ไม่พวกเจ้าต้องอยู่กับข้า
พี่เสียวอู อย่าเสียใจเลย เราจะคอยปกป้องท่านอยู่ข้างๆเสมอ ยอมแพ้เถอะ
พวกเจ้าจะต้องไม่เป็นอะไร พวกเราจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน
อยู่ตั้งแต่ตัวเล็กอะ
เศร้า
ไงดี
ข้า
อุ้ย
ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าไปเด็ดขาด
พี่เสียวอู อย่าผลาญจิตวิญญาณของท่านเพื่อเราอีกเลย
ไม่นะไม่นะ
โอ้ย
เจ้า อย่าทิ้งข้าไป ตาหมิง เออหมิง
พี่เสียวอูท่านต้องคืนชีพมีชีวิตต่อไปให้ดีถังซานก่อนที่พวกเราจะตาย ยังมีโอกาสให้ได้เอ่ยขอบคุณท่านเรามีความหวังหนึ่งที่ยังไม่บรรลุหวังว่าท่านจะช่วยทำให้เป็นจริง
แย่แล้วพวกเขามีสติก่อนจะตาย ข้ารับปากเจ้าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
ขอบคุณมาก เราอยากจะเห็นพี่เสียวอูคืนชีพด้วยตาตัวเองแต่ตอนนี้เกรงว่าคงไม่ได้แล้ว หวังว่าท่านจะทำคำสัญญาให้เป็นจริง คืนชีพให้พี่เสียวอู หรือว่าถังซานเขาจะ
โอ้ย จะร้องไห้
นี่คือกระดูกวิญญาณของพี่เสียว
ข้าจะทำตามคำสัญญา คืนชีพให้เสียวอู ข้าจะอยู่กับเสียวอู ไปช่วยชีวิตเว้นแต่ข้าตาย
ดีมากถังซาน เรามองท่านไม่ผิดจริงๆสมเป็นลูกผู้ชาย ถังซานเรารู้ว่าตอนนี้ท่านยังไม่มีพลังระดับราชธินานามพรหมยุทธ์แต่เราจะช่วยท่านเอง
ที่พวกเจ้าจะ
ไม่ถึงเก้าสิบ
ไม่ ไม่ได้
นี่
โอ้ย
ให้มา ขอให้มีความสุข
ต้าหมิงต้าหมิง
พี่เสียวอู่ ท่านต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเราจะอยู่คอยปกป้องท่านเสมอ เราเออหลายปีมานี้ได้เป็นพี่น้องกับเจ้า ข้าซึ้งใจนะ
โอ้ย
พี่ใหญ่มาเถอะ ร่วมมือกัน
ภาพแบบดีมาก เป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
สองสัตว์วิญญาณสังเวยชีวิต
แล้วมึงจะไม่มีวันได้ค่ะ
มันมันกลายเป็นหัวใจ
เหลือแต่หัวใจ ยังจะอยู่อีก ไม่ตายง่ายๆหรอกอีเนี่ย
จริง
คนเฮี้ยมักตายยาก
ถ้าไม่ใช่ระดับเทพ ก็ไม่มีทางที่จะสังหารฝ่าบาทได้
อืมเนี่ยมันแบบนี้แหละ
โชคดีที่ข้าเปิดทักษะที่เก้าของจักรพรรดิแมงมุมได้ทัน การยาอมตะ แค่พลังจิตง่อยๆของเขาจะทำอะไรข้าได้
อืมกล้าจะด่าของง่อย
ถ้าเปิดไม่ทันก็ตายเลยค่ะ
ถังซาน เจ้าแย่งของที่ข้าหมายตาเอาไว้ไปอีกแล้ว
มันไม่ใช่ของเธอค่ะ
เพอเจอร์
โอ้ย
โอ้ย
คิดถึง สละชีพกันเก่งมากแก๊งนี้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย อืม
โอ้โห
ดวงวิญญาณ โอ้สวยมาก โอ
โอ้ย
้ย
แขนสองข้าง
มาเป็นแขนสองข้าง
ก็จะรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราเนาะ
ใช่
แล้วก็แบบพลังแข็งแกร่ง
ดูดซับวงแหวนกระดูกวิญญาณแสนปีสองตัวพร้อมกันอยากจะสำเร็จ
ชอบสั่นคลอ
คอนต้องมาแบบมีบทบาทเยอะแล้วแน่หลังจากเนี้ยเพราะว่ามัน
ต้องเริ่มแบบ โอ้ย
เอ้ยอ้ว
โอ้ย
อ๋อมึงโดนถอนพิษ
ไม่สิ คนอื่นอาจทนไม่ไหวร่างแหลกถึงแก่ความตาย แต่ข้าผ่านเจ็ดการทดสอบมีลมปราณของเทพแล้ว สหายทั้งสอง จิตจะอยู่กับเราตลอดไป
อืม
ข้าจะต้องยืนหยัดอยู่จนทำสำเร็จให้ได้
โอ้ยได้แล้ว
ตีฝ่าพลังวิญญาณเลื่อนขั้นเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์
เพิ่มฝั่งนี้ไปอีกหนึ่ง
อืม
หนึ่ง เท่ากับฝั่งนี้มีห้า
โอ้ย สัตว์ทุกตัวต้องรับรู้เนาะแบบมันสละชีพอะ โอ้
อืม
ย
ตอนนี้ป่ากลับมาแล้ว
โอ้ยอย่าง
ไอ้อ้วนเอ้ย
อืม
ลมปราณของถังซานหายไปหมดแล้ว
ฝ่าบาท โปรดสั่งให้ตามฆ่าถังซานล้างแค้นให้มารอสูร
สังเวยสำเร็จถังซานกลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์แถมมีวงแหวนแสนปีเพิ่มอีกสองวง ถึงพวกเราจะตามไปก็ไม่แน่ว่าจะชนะได้
แต่ว่า
ครั้งนี้เราสูญเสียหนักแต่กลับคว้าน้ำเหลวจะเสี่ยงต่อไม่ได้ ถ่ายทอดคำสั่งถอนทัพ จะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบทุกเรื่อง
ขอรับ
ขอรับ
แขนแขน
ดูเหมือน
ถอยมั้งเหอะ
ข้าต้องลงมือขั้นตอนสุดท้ายเสียแล้ว
ทำอะไรอีกอะ
เพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุด
เป็นไรอีกอะ
เออ
ทำได้ทุกอย่างแล้วแหละมึงอะ
พ่อแม่จริง
โอ้ย ลูกเอ้ย
ๆต้องพ่อเนาะ
โอ้ย
อืมเศร้าอ่ะ
สหายทั้งสอง ขอสาบานด้วยจิตวิญญาณ ข้าจะปกป้องเสี่ยวอู่ด้วยชีวิต และข้า จะแก้แค้นแทนพวกเจ้าให้ได้
โอ้ยต้องคิดถึงมากแน่เลย โหฉากสวยมาก
ผีปีตง เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต
อืม
จริงจ้ะ จบปะเนี่ยโอ้ย
ยังดีที่ไม่ค้างมาก
เออโหทุกคน
โอ้ยจะร้องไห้
เสียน้ำตาอีกแล้ว
เออ
อืม
แบบเศร้ามากอะ
มันแบบ
ไม่คิดว่าจะเป็นไม่คิดว่าจะเป็นตอนเนี้ยไม่คิดว่าจะมีวันนี้แหละนึกออกไหม
อืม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 
เออ แต่ก็แบบอย่างที่พูดไปเนาะว่าแบบถ้าพี่เขาต้องตายอ่ะก็ต้องเป็น
คือ อืม
มีประโยชน์กับ
ใคร
ให้
เป็นประโยชน์กับฝั่ง
ฝั่งเรา
ฝั่งเราจริง
เราอ่ะคิดออกไหม งั้นมันจะแบบเจ็บใจมาก
คือเหมือนเขาพร้อมแล้วแหละบอกว่าคือเขาน่าจะไม่ไหวแล้วเขาก็เลยบอกว่า
จริง
จะสละแล้วก็เพื่อให้ถังซานทำสิ่งที่เขาปรารถนาสำเร็จอะถึง
ได้ไป
ใช่
แม้ว่า
เพิ่มพลังให้คนที่จะมาช่วยสิ่งที่เป็นก้าวตาดวงใจของเขา
เขาจะ ช่วยเสี่ยว ใช่ เรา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 รู้สึกผูกพันมากเลยว่าเพราะเราเห็นเขามาตั้งแต่แรกอะเออ
เขาเหมือนพ่อแม่เสี่ยวอู่เลยเพราะว่าแบบหลังจากแบบน้องอยู่คนเดียวในป่าโตมาอย่างนั้นนะเนาะ
อืม อืม
แล้วแบบไม่ได้บอกความลับกับใครแล้วก็มีเหมือนเป็นพี่ชายอ่ะ
มีเขาสองคนเหมือนครอบครัว
จริงจริง
เออเหมือนครอบครัวจริงๆ
เหมือนครอบครัว
กลับมาแบบได้มันมีหลายซีนมากเลยที่เรารู้สึกผูกพันมากเลยอ่ะ
จริง
เนาะแล้วการ
ใช่
อีโมมาก
สละของเขาโหโคตรซึ้งเลยอะ
จริง
สลัดเก่งมากอีเรื่องเนี้ยแบบกูไม่ไหว
ใช่ คือเสี่ยวอู่ก็พยายามอยากที่จะให้พี่เขาอยู่แต่
ใช่
ใช
ว่ามันแบบไม่ได้แล้ว
่
มันแบบ
จริงๆอ่ะ
จริง
มันไม่ทันนะเนาะ
ใช่
คือถ้าแบบรู้ตัวพี่เขาก่อนหรือแบบมีคนมาช่วยมากกว่านี้คือดันมาอยู่กันแค่นี้อะแล้วแบบ
อืมมัน
มันสุดตัวแล้วอะ
มันเป็นไปแบบหนักมากแล้วอะไรเงี้ยเออมันแบบมันไม่ทันแล้วจริงๆอะไรเงี้ยอืม
มัน มันไม่ทันละ ถังซานเองก็สะบักสะบอม
ถังซานก็เกือบจะไม่รอดอะไม่มีเทพีสมุทรอะ
ถ้าไม่ม เทพมาก็คือตายแน่นอนเพราะว่าแบบ
จริง
อืมอย่างที่บอกมันโอ้โหมันขี้
อืม
มันนี่มัน
โกงเกิน
จริง
นาซา
มึงพามาทีเดียวตัวจี๊ดของมึงทั้งหมดเลยอ่ะโหมัน
ใช่
จริง
เกินไปปะกับเด็กคนเดียว
คือแต่ละคนก็คือระดับแบบมากมายกว่าถังซานไปอีกแล้วก็ยังมาในรูปแบบลุมอีก
อื ม
ใช
อ่ะ
ลุ
่
ใช่ คือมันลุมมากๆอย่างเงี้ย
แต่สะใจอีนั่นไว้
อืม
อืม
แฟนมึงตายไปนะจ๊ะ
เออ
เวทเลยดิ
เออ
เบญจมาศ
อยากจะแก้แค้นโถเอ้ย
เบนจมา รอไปก่อนหนู
ดูด้วยดูล่างด้วยจ้ะ
อืม
จริง
อืมนั่นแหละ
มึงก็ทำเวรทำกรรมกับเขาไว้เยอะ
เออ
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
เออ
เดี๋ยวจะโดนปรับทั้งหมดนั่นแหละ
เหงาก็
จริง
ตายตา
ตายตาเท่านั้นแหละ
ตอนเนี้ย มันเริ่มกลัวแล้วไง
เออเพราะ
อืม
เพราะว่าพอถังซานมีกระดูกวิญญาณแสนปีสองอัน
มัน กระดูก
มันเริ่มรู้แล้วว่าอย่ารีบร้อน
คู่ แล้วก็ วงแหวนของคอนก็มีแล้วเป็นแสนวง
วงแหวนแสนปีด้วยเพิ่มวงแรกที่คอนก็แสน
เออมาถึงก็
มึงแต่มัน
เลย
ใช่
มันมีหินว่าแบบมันกำลังจะไปทำอะไรสักอย่างสักที
ใช
อ่าใช่
่
เพราะว่ามันบอกว่ามันต้องแบบทำอะไรขั้นสุดท้ายของมัน
และ
ปีปีตรง
มึงเอาใหญ่ละอีเนี่ย
เออ
มึงมีกี่อย่างเนี่ย
เออชีวิตมึงจะทำอะไรตั้งหนาละเนี่ย
เออ
เออ
บำเพ็ญเพียรไงบำเพ็ญเพียร
มึงหยุดดิ
เออตั้งหลักเก่ง
อืม
นั่นแหละ
เหนื่อยเนี่ย
แต่ขอบคุณเทพสมุทรที่มาสอนสามกระบวนท่า
ขอบคุณมากนี่รอเลยว่า
จริง ปังมาก
ถ้าสิบอีกสิบสามจะเป็นขนาดไหน
ถ้าสิบสาม อูแล้วท่าแต่ละท่าเขาเท่มากถ้าถังซานเป็นคนใช้คือว้าว
จริง
จริง
คือบอกเลยว่ากรีดกรีดแน่นอนอีพวกนั้นคือกระจอกบอกเลยแต่อีหลิปีตงเนี่ยตัว
เออ
เออ
จี๊ดละอีนี่อีนี่จะไป่กดอันติให้ตัวเองละ
ใช เพราะว่านางอยากจะแบบ
อมตะ
อืม
ครอบครองทุกอย่างบนผืนแผ่นดินนี้แหละ
ตอนนี้จะรู้สึกสะใจมากถ้ามันโดนฆ่าด้วยลูกของมันเอง
ใช
อื่ม
เออเออใช่ใช่ซีน
ก็มีโอกาส
ถังซานไม่ต้องเหนื่อยด้วย
จริงให้มันโดนโดนคนที่รักหักหลัง
ให้มึงไป จริงให้มันแบบ
อืม
ตายไปแบบว้ายตาย
ต้องมีซีนที่แบบไม่ใช่โดนทำอะไรแต่แบบเจ็บใจจนทรมานทรกรรมแบบ
จริงทรมาน
อืม
ตายด้วยแบบ
ชดใช้
เชือดเฉือนคำพูดจากคนที่ตัวเองรักที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ให้แบบสะใจฉัน จริงฉันจะไม่ยอมให้แกได้ดีหรอกนะ
อืม
ต้องมีจุดอ่อนบ้างแหละอีตรง
นางลิปิด
เฮ้ย
ใช่
อีปีตรง
ตอนนี้ก็คือเป็นนางร้ายสุดๆไปเลย
อีแมงมุมนัดเกลียดของมึงอะ
จริง
เก็บกลับไปด้วยกลัว
อืม
หัว
ตายหมดแหละ
หัวใจหัวใจหัวใจที่นางถอด
เศร้า
เออนางรับบทเป็นแหมฮอครักของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ
เออเออ
คือมึงเวอร์คิดออกปะมึงมาถอดจิตอะไรมึงอะไร
อีดอก เปลี่ยนร่างเปลี่ยนสี อีดอกโคตรเยอะเออ
มึงจะตายมึงก็ช่วยตายตายไป
วิญญาจารย์ที่เก้าคืออมตะ
เอออมตะ
ถ้าเกิดว่ามึงเสกไม่ทันมึงก็ตาย
จริงถูกต้อง
จริง
อี
เออ
ทำมาเป็นแยกชิ้นทรงชิ้นส่วน
ดอกเม็ดเม็ดเม็ด
เปลี่ยนร่างอะไร
เออเม็ดเยอะอีกแล้วนึกว่าแก้วมังกร
จริงมันเยอะเก่ง
เปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยมาก
แต่เหนื่อยมากเลยทุกคน
จริง
แบบ
เออ
เป็นช่วงแบบลุ้น
น้ำตาซึมแบบ
เออ แล้วแบบทำให้พอดูตอนที่เขาสละก็นึกถึงตอนที่เสี่ยวอู่อะนึกออกไหม
เออ
คือแบบป่านี้มันเป็นอะไรเอ่ย
มึงเราคิดถึงซีนที่แบบว่ามันจะคุ้มหล่อพี่เสี่ยวอู
อืม
เออ
อืม เขาก็ทำนะ
กับการจะแบบให้คนคนนี้หล่อตอนนั้นเขายังมีคำถามกับ
สละให้ใคร อืม
กับถังซานอยู่เลยว่าแบบทำไมพี่เสี่ยวอูถึงรักคนคนนี้แล้ว
ใช่ ถึงไว้ใจใช่ถึงรัก
ทำไมถึงอยากจะสละชีพตัวเองให้คนคนนี้แต่วันนี้คือเขาแบบ
ไม่มีคำถามอะไรอีกแล้ว
ที่สุดข้อคำถามนั้นหมดแล้ว
ใช่เขารู้เลยว่า
คนคนนี้แหละ
คนคนนี้แหละที่แบบ
เหมาะสมแล้ว
ปกป้องน้องเขา
ไม่มีคำถาม
ใช่
ทุกคนมัน ตอบโจทย์หมดเลยทุกอย่างที่แบบชอบนะมันกลมกล่อมคือรู้สึกว่าบทมันตั้งใจมากเลยอะ
จริง
เนาะ
อืม
แบบมันจะคิวใครก็มีเหตุมีผลคือรู้สึกว่าเส้นเรื่องมัน
อืม อืม
แล้วมันทำให้เส้นเรื่องแบบว่าเดินหน้า
make sense
เดินต่อ
ต่อไปไม่ใช่แบบคิวแบบทิ้งขว้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วไม่ใช่แค้นกันไปเรื่อยเปื่อยอยู่ดีว้ายไม่ชอบขี้หน้ามึงไม่ใช่คือมันมี
ใช่
อืม
เหตุมีผล
จริง
อืม
ว่ามึงทำอะไรไว้
ตั้งแต่อดีตเนาะมันส่งผลมาถึงตอนเนี้ย
ใช่ แล้วก็รู้ว่าทำไมอินี่ทะเยอทะยานขนาดนั้นก็คือรู้ปมของเขา
อืม
รู้ไปถึงฝั่งคือเรารู้สึกว่าเออ make sense นะตัวละครมันไม่ใช่อยู่ดีๆแบบกูอยากเป็นใหญ่เย่เอาเลยอย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไปทุกคนคือมี
อืม
มีปมอ่ะ
แรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตขอ่งตัวเองว่าตัวเองมี
ใช
goal อะไรมีเป้าหมายอะไร
ถูกต้อง
ตอนนี้คือทุกคนมีแรงแค้นในแบบของตัวเองเนาะก็จริงอยู่แบบถังซานไปฆ่าคนที่เขารักอีนั่นก็ต้องแค้นอ่ะก็
อืม อืม
แขนมาก
ถูกก็แค้นกลับมานู่นนี่นั่นมันก็กลับไปวางแผนละ
อืม อืม ใช่
ทำยังไง
ก็นั่นแหละ
นู่นนี่นั่นอืม
ก็ต้องมารอลุ้นต่อแหละทีเนี้ยเพราะว่า
อืม
อีปีพี่ตงจะไปทำอะไรต่อ
ใช่
นะแล้วก็ถังซานจะฟื้นเสี่ยวอู่กลับมาเต็มที่ได้หรือยังเพราะว่าตอนนี้เนาะ
ยังไงจะได้กลับเกาะสมุทรไป
ใช่
เออ
ร่ำเรียนต่อหรือยัง
ยังไม่ถึง
ใช่เพราะว่าตอน
เนี่ย
เลย
นี้ก็แบบ
ตะบะมาก
น่าจะถึงระดับที่สามารถฟื้นฟูเสี่ยวอู่ได้แล้วมีต้นไม้สติอะไรนั่นอีกเนาะ
อืม ใช่
ก็
อืม
น่าจะใกล้ละใกล้ละ
ได้แหละเราว่าเราว่าไม่เกินสองร้อยยี่สิบอะ
เสี่ยวอู่น่าจะใกล้ละ เนาะ
น่าจะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเสี่ยวอู่อะ
ใช่
อืม
อืม
เนาะเอาใจช่วย
จริงๆภาคแรกจบสองร้อยกว่าๆนี่เหมือนกันใช่ปะ
ไม่รู้เลย
สองร้อยกว่า
สองสองเท่าไหร่สักอย่างที่จะจบเนี่ยแหละเนาะ
สองหกสักอย่างประมาณเนี้ย
เออก็ไม่ไม่น่าจะมากมายเท่าไหร่นะตอนนี้เรา
อืมก็อีกเยอะ
ใช่
ก็แบบ
อยู่
เนี่ยแหละมาประมาณนี้แหละทุกคนก็อยู่ด้วยกันต่อไปนะจ๊ะ
สนุกมากตามเดิม
นะคะ
อืม
นะคะเปิดเมนให้เมนแล้วอยาก spoil นะทุกคน
ใช่
ใช่ครับผม
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย